กูจะไปหาหมอเนี่ย อุ้ยโอ้โห หมดแล้วลูกเอ้ย หลบพ่อไป วันนี้วันนี้มึงออกนอกกล้องมานี่เอาไว้เอานี่ไป มานี่ ใครอ่ะ มึงเป่าปีทำไมไม่ตูดนั่นตูดนั่นตูด
เทพครับ
เทพอะไร
ครับ
เทพอะไร
เทพ
เทพอะไร
เทพ
เทพอะไร
สอนเทพสอนทองครับ
มึงเนี่ยนะของเทพ
ครับ
มึงขายยาเหรอ
เปล่ามาเป่าปี
นู่นคนเป่าอยู่นู่นหน้าที่มึงเหรอ
ก็ไอ้ต้องมันไม่เป่าครับมันทะเลาะกับเมียมันอยู่
พอแล้วก็มีอีกแล้ว
มันโทรง้อเมียมันอยู่
เรื่องอะไร
จับได้ว่าเมียมีชู้
เมียต้องมีชู้
ใช่
มึงมันจับได้เมียมีชู้
ใช่มั่วกับยามหน้าหมู่บ้าน
เอ้า มึงไม่รู้ไงว่าเมียมันมั่วกับยามรู้ได้ไง
ผมเป็นยามหน้าหมู่บ้านมันครับ ขอโทษนะต้อง เพื่อนกันแบ่งกันได้
มึงใช่ไหมที่ย้ายไปหน้าหมู่บ้านไอ้เบลด้วยอ่ะ
เอ้า
เปล่าครับพ่อเมียผมมามั่วกับมันเองครับ
ดีถือว่าโชคดีมึงได้กำไรไป
ใครเนี่ย
มา
กุมารเหรอ
เออกุมาร
ชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไร
ทิป
ทิพอะไร
ทิปโรส ทิปอะไรมึง
นี่จริงนะ
ส่องจนแสบตาแล้วจะให้มึงอำมึงก็ไม่อำสักที
เดี๋ยว มึงมาใคร
เฮ้ยอย่าพูดไม่ต้องพูด ไม่ต้องเกี่ยวกูเลยมึงไม่ต้องเกี่ยวกับกูนะกูบอกนะ
มา
กับใคร
ไอ้เบ้
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรอย่าร้องทำไมเป็นอะไรอะไรเป็นอะไรกูทำอะไรมึงวะ ตุ๊กแกไม่มาพ่อกูตายแล้ว ตุ๊กแกที่ไหนเรื่องมึงไหนล่ะ มึงแข็งแข็งมึงต้องทน อุ้ย กูลูกชายเลยกูตุ๊กแกวะ มึงบ้าไหมเนี่ย เฮ้ยอะไร ตุ๊กแกเหรอ
ปี
โอ้ย หายกลัวปี
พ่อกินจอก พ่อกินจอก พ่อ
กูไม่เจ็บ
เย้ยน่าจะเลือด กินจอก
ยิบเจาะปลอมๆลูกเจาะปลอมๆ อะไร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  ไปไหน เฮ้ย เฮ้ยมันชวน
ที เทไว้พระนางอุทัยเท
ลิเกที่ไหนเล่นข้างล่างเล่นข้างบนนี่
ไม่ได้เอาตัวปลอมไม่กลัว
พอไม่กลัวแล้วมึงโดดไปทำไมข้างล่างอะ
เมื่อกี้ดูตัวจริงเนี่ย ลำบากเลย
เฮ้ย ไอ้นี่ไม่กลัวนี่มันเป็นของปลอมไม่กลัว นี่
แล้วกูเห็นตัวจริงแล้วนะกูเห็นตัวจริง
มึงมาเก็บ
เนี่ย แล้วมันมีตัวจริงนะกู ไม่กลัว
มาใครไอ้ชุดดำกูถามมาใครมึงจะพูดไหม มาใคร เดี๋ยวกูเคลียร์ทีละคนนะ
จ๋า
ยังไม่ได้ถามเลย
จ้าจ้า
เป็นใครเราอะ
ขยันเรียกชื่อระแวงแล้วเทพครับ
เทพอะไรอะ
ก็มีเทพเดียวจะเทพไหนอะ
เทพอะไร
เทพ
เทพอะไร
พรเทพพรทวีครับ
พอเทพเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่ใช่พอเทพ
รูปร่างเหมือนตะยน
แต่จนเนี่ยเขาเหี่ยวแก่หมดแล้วนะ
โอ้โห นี่เขาก็ไม่ได้ตึงอะไรนักหนา
มึงหมายถึงอะไรอ่ะ
หมายถึงตัวเขา ชอบเดชอุดมชอบ โอ้ย
เทพประธานเหรอ
ครับ
มาทำอะไร
มาแต่งงาน
มาแต่งงาน
ใช่
จะแต่งงานใช่ไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวผมครับ ไม่ต้องมาไกลแล้วนะ แต่งงานจริงๆใช่
จะเดินใกล้กันไม่ได้อีก จะแต่งงานนะ
ใช่
ทำไมไม่บอกพี่ก่อน
คือว่า พี่ผายเขาไม่ให้รางวัล
มึงบ้าปะเนี่ย
ระวังไปเลย
มึงเฮ้ยไปนี่จะโดดลงอีกแล้วเนี่ย ระวัง
ต้องให้หลอนพวกมึงอะ ต้องให้หลอน
เฮ้ย ทำไมมันกลัวไอ้ตัวเล็กๆอย่างนี้มันน่ากลัว มึงกลัวอะไรมึงกลัวอะไร
ฮะ
มึงกลัวอะไร
กล้วยแก้วครับ
งั้นกูต้องเอาเจลใส่ถุงมาหลอกมึงแน่
โอ้ดีพ่อมัดปากถุงแน่นๆให้แม่ขาดอากาศด้วย
เออ
ครับผม กลัวแบงค์ร้อย
แต่เขาให้ไป20มึงหรอก
มันช็อกได้นะกูบอกให้นะ
เออเฮ้ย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 
อะไรอะไร
กลัวจะจากเธอไป
เฮ้ย
จังหวะ